สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 20 พฤศจิกา65นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง สำหรับงวดวันที่19นะครับ วันที่19เข้าไป1นอยนะครับ08ออกล่าง VIP นะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะบางวันก็ออกสับกันนะครับ เหตุที่ได้17 2ครั้งนะครับเพราะว่าเป็นการคำนวณตัวเลขนะครับ เอาตัวเลขแต่ละนอยนะครับมาคำนวณนะครับผลลัพธ์อาจจะเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูงวดวันที่20นะครับ เราจะยกตัวเลขของ วันที่19นะครับมาคำนวณนะครับทั้ง3นอยนะครับ นอยละ2สูตรนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับสำหรับวันที่20นะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับ เป็นสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี30 03 34 43เด่น4วิ่ง3นอยปกติ นอยปกติก็จะมี19 91 63 36เด่น3วิ่ง1 นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ88 07 70 เด่น7วิ่ง8ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ